สิตก สาม ตัดเดือนเวียนวกกะลีกหนีไปแล้ว มัดซี่แก้วปันเลียจาง เดินตามทาง ห้องรีบเล่น โยมแม่เอ้ยเก่งว่าลูกตัวเอง สิควังคอยอยู่ท่าละเอากะเงา หาบกระเสือและเหยียบลง หาบกระเสือ และเหยียบลมมุมป่า ถึงศาลา โยมแม่เอ้ย มุมป่าถึงศาลา ควางลูกตาสิมาลัดกาลัดทางกระจาง จอย อาสูบลังมเอิน เดินลงมา หน้า แถว
ปวดขาปวดตะขานี่ ม่วนบ่
โอ้ยว่าชาลีกันหา แม่เจ้ามาหอดแล้วลงคำแก้วไปอยู่ใส
อยู่ป่าค่ะแม่ชาลีอยู่ป่าค่ะแม่
เหลือ แม่นพวกเจ้าได้กะลีสอนน้องหัวสุกปลูกทอได้แห้งเย็นนิดจะเงียบเสียงบ่ค้านตาล
ใจมันไหลเงาไหล พอดีพอดีใจมันไหลเงาไหลใจมันไหลเงาไหล ต่อเลย
โอ้ยน้องมี ใจ บ่บางหาคน คนเวียนตั้งหลาย พ้องสงสัยว่าลูกแกล้งบนลอกกะลอกลวง
เอาเครื่องก้อนก็ได้ไม่ต้องเอาจะบด
กว้างอาสมทิ้งกว้างมาซี่ลวงกันเดินหา ปากว่ามาคำเกะ ทำแรงลง พอตู้ แห่งวันล้างของคอยแล้ว พระเวทปัวคนนี้ ปัวว่าฝันลายกายเป็นดีพะนะ มันท่านลูกให้พระเยตูไปแล้ว โอ้ย เพียงกะทำเล่น ลงแล้ว หังว่าล้างกูแล้วแต่หลายแนวได้พอพานหาบ่พอกุมารขึ้นกับลานพระเวทเจ้ามาซีเว้า ว่าเก้าทาง พี่เอ้ยพี่ ลูกเข้าตายจุ่มน้ำหรือเข้าป่าวันใด พี่ปล่อยสองสายใจเหนือบ่ลำแลสลืออาย
โยมแม่เฮ็ดไปผูกแขนไว้
น้อง เบิด
ไป มาพี่
มาหาเพิ่นง่ายๆน้องเบิดลายสิหา
มาพี่
คน จึง เมื่อทำ
ไปเฮ็ดไปผูกแขนไว้ที่ผูกมาที่สู้ก่อน
พี่เอ
ผูกแขนไปผูกแขน้แจกกุละสามเส้น
ย บอกมาซี สาโดยดี เดี๋ยวนี้มันนอกคำคายบ่จักง่าย เสีย หลวงหา นั่นละนะ ว่าพี่ โอ้ โอ้